大家好欢迎来到中文课ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .หก และก็ผู้ปกครองนะคะ เข้าสู่รายวิชาภาษาจีนนั่นเองค่ะ หลังจากที่ห่างหายจากการอัดคลิปไปนาน เรามาเริ่มเรียนกันในหัวข้อเรื่อง你要吃什么你要吃什么ของบทที่สามนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาเราต้องเริ่มกันที่คำศัพท์กันก่อนค่ะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ในหนังสือเรียนค่ะ เชิงสือ เชิงสือ คำแรกนะคะเฮอเฮอเฮอแปลว่าดื่มนั่นเองนะคะ คำศัพท์ตัวที่สองเจียวจื้อ เจียวจื้อ ก็คือเกี๊ยว คำที่สาม เปาจื่อ เปาจื่อ ซาลาเปา ข้อที่สี่ เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว แปลว่าบะหมี่นะคะ อย่างที่ห้า ฉ่าวไหม้ ฉ่าวไหม้ก็คือขนมจีบ คำที่หก ข่าวยา ข่าวยา แปลว่าเป็ดย่างนะคะ คำที่เจ็ด หวาน หวาน หวานแปลว่าถ้วย เป็นลักษณะนามเวลาที่เราสั่งอาหารนะคะ หนึ่งถ้วยอย่างนี้เป็นต้น คำที่แปด ทาง ทาง ทางแปลว่าซุปหรือว่าน้ำซุปนะคะ ข้อที่เก้า หนิวหน่าย หนิวหน่าย แปลว่านมหรือนมวัวนั่นเองนะคะ ข้อที่สิบ เปย เปย เป็นลักษณะนามของแก้วค่ะ เราเรียนคำศัพท์ตัวข้างบนไปแล้ว เรามาดูคำศัพท์เสริมกันค่ะ อ่านว่าปู่ชงสือ คำศัพท์เสริมนะคะ มาดูหน้าที่ ยี่สิบสาม บรรทัดล่างๆนะคะ หมี่ฟ่าน หมี่ฟ่าน แปลว่าข้าวสวย ข้อถัดไปนะคะ ฉ่าวช่าย ฉ่าวช่าย ก็คือผัดผัก อย่างที่สาม โจ โจ ก็คือโจ๊กนะคะ ข้อที่สี่ เมี่ยนเปา เมี่ยนเปาขนมปัง ถัดลงมาด้านล่างค่ะ ฉา ฉา แปลว่าชา เข่อเลอ เข่อเลอ ก็คือโค้ก คาเฟย คาเฟย ก็คือกาแฟ กัวจื้อ กัวจื้อ ก็คือน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหากันเลยค่ะ ตี้ซานเคอร์ บทที่สามนะคะ你要吃什么你要吃什么你แปลว่าคุณ เย่าแปลว่าต้องการ ชื่อแปลว่ากิน เฉินเมอแปลว่าอะไร เพราะฉะนั้น你要吃什么จะแปลว่าเธอต้องการกินอะไรนั่นเองค่ะ เรามาดูชัวอี้ชัวนะคะ ในเนื้อหากันค่ะ กรอบแรกนะคะ你要吃什么คุณต้องการกินอะไร กรอบที่สองที่เป็นผู้หญิงเขาตอบว่า我要吃饺子我要吃饺子包子面条和炒麦你呢สำหรับกล่องข้อความกล่องที่สองนี้ที่ผู้หญิงพูด จะแปลว่า ฉันต้องการ กินเกี๊ยวซาลาเปา บะหมี่ และขนมจีบ เธอล่ะ กรอบที่สามผู้ชายพูดว่า我要吃烤鸭和一碗汤我要吃烤鸭ตรงนี้จะแปลว่าฉันต้องการกินเป็ดย่างและน้ำซุปอีกหนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ ผู้หญิงก็ตอบว่า ผู้หญิงถามต่อว่า你要喝什么你要喝什么คุณต้องการดื่มอะไร喝什么喝แปลว่าดื่มนะคะ ดื่มอะไร ผู้ชายตอบว่า我要喝牛奶你呢我要喝牛奶ฉันต้องการดื่มนม你呢ก็คือคุณล่ะ ผู้หญิงตอบว่า我要一杯水我要一杯水ฉันต้องการน้ำหนึ่งแก้วนั่นเองนะคะ ยังไงให้นักเรียนชั้นป .หก ลองฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็ทบทวนดูนะคะ วันนี้นอกจากเราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ด้านอาหารต่างๆแล้ว เหล่าซือจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับร้านอาหารจานด่วน หรือที่เราเรียกติดปากว่าฟาสต์ฟู้ดกันนั่นเองนะคะสำหรับที่คนจีนจะเรียกทับเสียงแล้วก็สื่อความหมาย ก็จะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันค่ะ หนึ่ง ก็คือ แมคโดนัลล์ คนจีนจะอ่านว่า 麦当劳麦当劳สำหรับ เค เอฟ ซี ล่ะ อันนี้พวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ เขินเต๋อจี เขินเต๋อจี และพิซซ่า ปี้เซิ่งเคอ ปี้เซิ่งเคอ สตาร์บัค ซิงปาเคอ วันนี้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาหารอาจจะเยอะหน่อย ให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนนะคะ ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย สำหรับวันนี้การบ้านหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์หนึ่งคำศัพท์ในบทเรียนนี้ พร้อมทั้งแต่งประโยค แล้วก็ข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศจีนหลังจากที่นักเรียนทำการวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นถ่ายรูปและก็ส่งลงในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องค่ะ สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ